กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับซ่องน้องอาเนยเลยพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องนี่ฮะก็สิพาปลาลุงมาเฮ็ดอยู่โคกินนะทำเมนูหยังปลาลุงมาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อปลาลุงเอ้ย พูดพอลูกอ่อนก็เอาลูก
สบายดีป้าลุง
ที่แต่ขี้ต้มพี่น้องมอมมั่มเพิ่นไปเฮ็ดเตา
บอกพ่อครับ ต้องมาแต่หอดเตากินอีกเลย
เด้อ คิวช่าง
ว่า ว่ามื้ออื่นจะขวัดเนาะ
โอ้มันเย็นแน่เลย
ฝนตกเมื่อคืนมันรอดกินตมหมอกมันจะผิวควันคุ้ม
ป้าโธ่ ผิวเมื่อคืนมันสิบ่เป็นเถ่าเบิดบ่
จักแล้วยังบ่ได้ขวัดขวัดเลยก็หู้เองเนาะมันเป็นเท่ามันเป็น
แต่ตามยังฮ้อนแห้งบ่ได้นี่
บอมันก็เย็นลงเลยแหละแต่ว่า
มาให้เบิ่งดูอันน้องเสือน่ะ
รับแล้ว
อืม เพิ่นหายพอเพิ่นก็เลยอุ้มนะพี่น้องเนาะเฮาสิเฮ็ดกินแล้วลาบกระโปงลงดอก
รับค่าอึก
แม่นปงลงก็ทันรับนะ ยิ้มมีลังเสือ พอเพิ่นปงลงแล้วพี่น้อง นอนนอนลูกนอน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  แม่สิขัวตะกะแตนให้กิน
อย่าใกล้น้องอย่าใกล้น้อง มาพอ
ที่ลงมาตะกะแตน สบายดีเด้อพี่น้องก็สิมาเบิ่งมาส้มพี่น้องเอาแม่น้องอันนั้นสิเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สิขัวสิทอดเอาบ่รู้จังใด นี่ ไอ้ตั๊กแตนนะพี่น้องนี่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  พอน้องอันนี้น่ะใส่กับขวดเลยตั๊กแตนนะพวก
นี่เหรอวะ มันมากไป
แม่น้องอันนี้ก็สิข้างหม้อก่อนพี่น้องให้มันร้อนๆนี่ อืมเมื่อคืนก็ดอกผ่าดังผ่าแตกไปลงเลย ผ่าแตกกันสองบาทแบบแห้งๆกัน บาทหนึ่งทางนี้เนาะทางทางหน้านี่ทางบัวทางในสิได้ยินเสียงทางนี้บาทที่สองได้ยินขางนี่ไปลงเลยเสียงแบบอืมผ้าเหลื่อมนั่น หุ่งบัทิ มาบาทใหญ่ๆแล้วก็ต้มรถอันแบบไม่ต้องอันเนยจนโอ้ย เปียกเมื่อแทนนี่เนาะพ้นลมแห้งฮุบเข้าไปในแบบ โอ้ยบกล้าออกมานอกเลยแบบมันตอบแซงมามาปะลุงความยานทำได้น้องนาตะแลนคือพี่บ้านพอเบอร์พอเบอร์ นี่ไม่น้องอันนี้ก็สตาร์ทกระปุกเลยเนาะ เพราะว่าอัน ปากมันเอาออกยากสิสตาร์ทกระปุกเลย อืม โอ้ตัวตัวไปหมดเลยค่ะ เตรียมพาหมอกับปะลุงพาหมอตัวนี้มันน้อยพวก อืม เตรียมพาหมอมาปิดไว้ทางเนาะเพราะว่า ป้า ปลาลุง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 จ้า ไปไปแล้ว นี่ใส่ปลาลุงได้เบิ่งตอนอารมณ์หมอเนาะ เต้นไปโผล่โผล่ ป้าบ่ได้น้อยเด้อปลาลุงโอ้ย ว้าวว้าวไปไปแล้วไปไปแล้ว แล้วเป็นจังสี่อันนี้ โอ้ อืม เกือบบ่ได้กินเด้โหดเลยพี่น้อง แล้วเอาเลยจะได้เอาตะกแตนลงเลยเนาะโอ้โธ่ น้ำกระบกพอน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาเติมอีกก่อน หม้อโพดละปลาลุงจะเอาตะแตนลงก่อนบัด นี่ ตะแตนเนาะโอ้เต้นไปนำกะมี พอน้องอาเนยเป็นย่างเมื่อคืนปลาลุงเอ้ย หลังจากเศร้าผ้าเหลือมเนาะเพิ่นก็ไปแย่งตะกแตน อืม ปลาลุง ตัวใหญ่ๆน้องเสือเอ้ยยังมานอนอยู่บ่ลูก อืม อืมตะแตนใหญ่ปะลุงมันลูกมีแต่ไข่ จึ้ม ป้าพอน้องอันนึงได้ลายโผดโผปะลุงแนม โผ ยังผู้เดียวคนได้นี่พี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันสุขุสุขคนมาได้เมนูของตะกแตน อาหารบ้านนอกบ้านป่าปะลุงเอ้ย อาหารบ้านป่าเขาก็จะเป็นจังซี่นะเนาะ เวลาฝนตกกับไปหาเยื่องหากาดมากิน หัวตะกแตน ให้ได้กินตะกแตนก็คือว่า บุญปากมีแล้วมัน เพื่อจะได้กินง่ายๆบ่ได้กินง่ายๆเด้อปะลุงเอ้ย บ่ค่อยมีถ้าฝนบ่ตกเนาะ ลูกเสือก็หายแอ้แอ้ สิหายสิห้องอยู่ลูกเสือเอ้ย พี่น้องมานั่งอะไรก็ใส่ใบประกรูดด้วยพี่น้องเด้อ จะสิได้หอมๆเนาะ ใส่ตะไคร้พร้อมพี่น้อง มันจะหอมๆแซ่บๆกรอบๆ เอาขัวใส่น้ำก่อนเนาะ ขัวมันหอมๆ ยังไม่ได้ใส่ยังเลยได้ปะลุง ห้ามเฮ็ดปัวกันนะถ้าต้นอันนั้นนะ เป้าเป้า <laughs> ให้ปลาสนี่ห้ามเฮ็ดปัวพี่น้อง แต่เฮ็ดปัวเนาะอันนี้ใส่สูรสลงไปจังหน่อยเนาะพี่น้อง เป็นตากล่องเองเด้อปะลุงเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเกลืออ่าจบ อือหือ เสียงขัวดังตะตาดปะลุงเลย สบายดีอีกรอบนะพี่น้อง สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ น้องอะไรกับขัวตะกะแตนเนาะ อ้าแต่ปลาลุงปุ๊ นี่แต่ท้องใหญ่ๆตะกะแตนตะกะแตนแม่ม่าน <laughs> แตนแม่ม่านปะลุงเอ้ย ขัวกินแซ่บๆยามมื้อเช้านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีแดดออกเลยฝนก็คือสิบ่ตกบ่หรือยามมื้อแลงบ่บ่ ตกดีขนาดเลยเมื่อวานนี่อุ้ยลมขนาดพี่น้อง ตกลมนะแม่เอาเด้อน่ะย่านย่าน อ้าใส่ปลาลุงเบิ่งคนแม่ไข่ปลาลุงบ่รู้บ่ อืมไข่ขนาด นี่แต่โตไข่ไข่ พอเนยก็อุ้มลูกเสือจักไปทางใดเลย เพิ่นบ่นอนเนาะเพิ่นอยากสอเพิ่นนอนกลางคืนนั่นเพิ่นนอนหลายกลางเว้นเพิ่นก็อยากตื่นแน่ ตื่นอยากให้อุ้มอยากให้นั่น ใกล้จะได้นอนอู่แล้วปะลุงเอ้ย ใกล้เช้าอู่มานอนแหละ สิบ่อุ้มติดมือแล้วก็บ่ไหวเนาะเพราะว่า จักหน่อยก็ลงไร่ลงนาว่าสิมาอุ้มแต่กันสิบ่ได้นอนจักเทื่อแล้วสิบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว สิเอานอนอู่ให้แม่จื้นกล้วยนั่นแหละ ลูกเสือน่ะ พี่น้องสุกไปที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเฮาขัวนะป้าแต่พี่น้องเอ้ยชั่วจุ่มกุ้มเลย โพดโพพี่น้องเอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆแม่ไข่ปะลุง อืมตัวท้องเบ่งๆทั้งนั้นเลย ยังบ่ได้ตักเบิดได้อนี่ยังอยู่หม้อก็มีได้นี่ อยู่หม้อก็มีค่ะบ่หลาย อืม อืมแซ่บ แจ่วพริกดิบตำใส่หัวหอมพี่น้อง เดี๋ยวสั่งมาเด้อมากินน้ำปลาเด้อลูกเห็นไหม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ขัวตะกะแตนสุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนยกินบ่หลายโตเลยแหละเนาะ อดบ่ไหวมีแต่ต้มแม่ไข่พี่น้องเอ้ย มีต้มแม่ไข่ไข่ นอนแล้วพี่น้อง นอนแล้วนอนแล้วบัดนี้ แม่ก็จะได้กินข้าวเนื้อลูกบัดนี้แคนเพิ่นก็
เอามึงกำลังตีมันแข็งหลุดหลึงเนี่ย
อืม
แตนแต่
เถอะ
นางตีนแข็งอึ้งลึงอึ้งลึงเลยเต้นเสอะ
น้ำน้อยเสือ เออยุงก็มี อืมเป็นตาสร้างหยังวะ โถ่ หากระเดน หนึ่งเดือนกับอันเจ็ดมื้อได้นี่
อืมเยอะ
น้ำน้อยเสือนี่
โอ้ยน่ะเบิดเบิดแน่นอน
หนึ่งเดือนกับเจ็ดมื้อ เออไผ่ดับน้ำก็บ่มีใส่เลย
ซื้อลินเพนนมซะน้อย
ซื้อเล่นน่ะหนุ่มเสือน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อจริงเพนซื้อพาคิน
ซื้อจริงนะภาคินอาคมพ่อใหญ่จอยมาเอิ้นอาคมนะพ่อใหญ่จอยนะ
อาคมซื้อหมวนกว่าคิน
อาเนยอาคมเพิ่นว่าพ่อใหญ่จอยมีเจือนตั้งชื่อให้อาคมพี่น้อง
พี่คมซื้อหมวนได้เด้ซื้อดารามาได้ได้คิว
อืม พี่คมบ่ <laughs> พี่เสือน้อย ส่วนมากเอิ้นเพิ่นน่ะมีแต่เสือเสือ
แม่
ชื่อแม่ป้าเพิ่นตั้งให้ติดปากว่าเสือเสือนี่
เป็นหนุ่มเสื้อน้อย
หนุ่มเสือนี่ อืม สั่งจะเด้ เอ้าผู้ใดบัดเข้ามาอัน ผู้ใดบัดมาอันนี้ ไผบัดมาอันนี้เบ่เฮ้อ
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วแล้วบ่ลูก คิวสั่ง น้องเสื้อน้อยก็เริ่มฮูดีเลยพี่น้องเฮ็ดหยังหน่อยหนึ่งบ่ได้อยากตื่นแล้วเดี๋ยวนี้มันเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเพิ่นเริ่มรู้จักความขึ้นแล้ว เริ่มฮู้แล้ว อันนี้เด้อค่ะ อันนี้พามือลูบหัวตลอดว่าอ้ายสิหายบ่ มือใหญ่ๆลูบหัวตลอดบ่คิว เอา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  เอา
โอเค
เอาเด้อพี่น้อง
เสียตื่นแล้ว
คลิปนี้ก็สมมาพระควรสำลาพาจากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เราผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ